เขินเด็ก
มันใหญ่เกินปากเธออมไม่ได้หรอกแพน
เอาของแกแล้วแหละ
ไม่เอาหรอก
เดี๋ยว ดูจะมาห่วงอ่ะ
เอาเลขไหมหยิบให้สักใบดิเดี๋ยวเอามานี่ครับเอาสักใบหน่อยเอาเดี๋ยวให้นางหยิบลอตเตอรี่ให้สักใบในไอโซนไหนแบ่งขายครับเนี่ยหมด
เอา
นั่นเลยครับ
หมดนะเอาโอเคเอาใบเดียวนะ
1 2 4 5 6เอาเบอร์2อ่ะ
เอาอะไรชอบเลย
ตัวมันทองเนี่ยใช่
ไม่ ดูเลขอื่นบ้างดูเลขอื่นบ้างนี่ดูทางนี้ด้วยดูทางนี้ด้วย
ตัวมันทอง ว่าเป็นตัวนี้
ตัวไหนนี่ดูทางนี้ด้วยดิ
ไม่ใช่ทะเบียนรถของอาร์มไหน
เออเอาหยิบมา
อ๋อรู้แล้ว เบอร์12คือรถทะเบียนของอาร์มใช่
เบอร์ไหน อันนี้เหรอ
อ๋อเนี้ยแหละ
อันนี้หยิบมา กี่ใบเนี่ยเยอะจะหยิบมาเยอะนะเอาใบเดียวพอไม่มีตังค์จ่าย <laughs> ไหนเลขเหมือนกันใช่ไหม
ก็เหมือนกัน
งั้นผมเอาใบหนึ่งฮะ
เอา อันนี้เราก็ได้เอา
อ่ะนี่ครับ
ครับผม
ครับ นี่นะครับนางหยิบมาให้ 454011
เอ้ไปร้านแก แกเล่นหนังเหรอ
<laughs> เขาเล่นหวยกันอยู่ นี่ครับเลขนางหยิบมาให้454011จะออกไหมเนี่ย
ออกดิ
โอเคออกก็ออกเอา
ไม่สองตัวท้ายก็สามตัวหน้า
เออ
ก็จำทะเบียนรถของอาร์มได้นะ9 อะไรไม่ว่า
โอเค เธอ9เลยเธอหยิบมามันไม่มี9เลยนะแพน
ก็เก็บไว้ก่อน
โอเคโอเค
ของกูลงทะเบียนแล้วก็เล่นหวยได้แต่ต้องสมัครก่อน
โอเค ให้ไปขายอยู่ร้านขายกาแฟนางนะครับ บอกให้เขาไปนู่น เขาจะซื้อเหรอฝั่งนู้นนะ ที่ร้านเขาจะซื้อเหรอ
แกเล่นอยู่
เหรอ
รักตัวเองนะ
เสียงหวานเหลือเกิน
ตัวเองรักข้ามไหมอ่ะ
<laughs> อย่ามาอ่อยตรงนี้คนมันเยอะคนเดี๋ยวคนอื่นเขามาชอบ
ทำไมรักเมียทำไมเขิน
<laughs>
โอ้ รักตัวเองอะ